ตัวอย่างวิมานหนามจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
รับชมกันครับ
ขอบคุณนะพี่ที่อดทนกันมาได้ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายให้พี่ ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที แต่งงานกันนะ
ว้าว
โอ้แต่งงานกันแล้วอะเป็นหนัง LG ใช่ไหม
น่าใช่ใช่ใช่แต่งงานกันนี่คือ
เออ
เอ้ย ตกต้นทุเรียน
ทุเรียนแห่งรัก
<laughs> เฮ้ยตายเลยอ่ะ
อืม หนังค่าย GDH อะ
อุ้ยภาพสวยนะ
เออ
ภาพสวย
มุมดีเลย ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังแนวดราม่าเนาะ
ดราม่า
ครับ
พลิกบทบาทมาก
ต้องเข้าใจก่อนว่าทางกฎหมาย
อืม
นี่คือนักร้องนะครับที่มีคุณภาพทั้งสองคนเลยนะ
ทองคำ
อิงฟ้านี่
พี่เจอผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
เออเฮ้ย
แกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสก
ไม่ค่อยเห็นอิงฟ้ามาแสดงเท่าไหร่นะ
อือฮึ
ให้รีบเปลี่ยนเป็นชื่อแม่
เกี่ยวกับโฉนดที่ดิน
ซึ่งที่ดินเนี่ย ก็ชื่อพี่เสกใช่ไหม
ดนตรีประกอบก็เข้มข้นอ่ะ
อืม สมเป็น GDH ไง
แต่ภาพสวย
ช่วยไม่ได้
เออมุมดี
แม่ฮ่องสอนครับเรื่องนี้เกิดที่แม่ฮ่องสอน
อืมแม่ฮ่องสอน
โง่อยู่ทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้
โอ้
โอ้อิงฟ้า แรงบันดาลใจจาก
ความไม่เท่าเทียม
เทียม
จะไม่เรียนแล้วแม่
มีแต่แม่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกว่าเขามาเอาคืน
มึงคิดว่ากูโง่
อิงฟ้าดูเล่น
ขอตัวนะแม่ไม่เสร็จ
ดีอ่ะ
เออ
ขอผมไปดูแม่ก่อนนะ
อุ้ยภาพสวย
มึงใจทำเมียให้ตาย แม่เขาก็ไม่ยกให้มึง
เกี่ยวกับพวกชนเผ่าชาติพันธุ์ด้วยนะครับ
อืมใช่
ลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยง
นี่น่าจะเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะของอิงฟ้า
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาแบบคนอื่นเขาเลยนะแม่
ใช่
เซ็นยกบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม
เออ
ส่วนเราจะรู้จักจาก The Voice
ใช่ เห็นโอ้กรีดพลังกรีด
โอ้โห <laughs> ทุเรียน โอ้เจฟก็เล่นดี ประโยคเจ็บมากนะ เจฟชาร์เตอร์
อิงฟ้า เหี้ยโอเอาทุเรียนฟาด
โอ้ย ทุเรียน
บอกแม่
โอ้เจอช็อตทุเรียนฟาด้
โอ
วิมานหนาม
วิมานหนามหนามนี่คือหนามทุเรียนนะ
ใช่
เออ
แต่มันก็แปลได้หลายอย่างนะ
12 สิงหาทุกโรงภาพยนตร์
22 สิงหา
เออ22สิงหา
เออ
ผมก็ผิดไป
เออ22 สิงหาทุกโรงภาพยนตร์
อ่านะครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหลังดูวิมานหนาม ของค่าย GDH
ดูเป็นหนังที่ฟาดฟันกันดีนะ
โอ้โห
มีการขว้างทุเรียนกันด้วย
ผมแบบ ใช่คือช็อตนั้นคือแบบเราก็ดูเพลินๆเนาะเฮ้ยปาทุเรียนใส่กัน
เออ <chuckles> เออ อันนี้คือหนังแบบ
โหดมาก
แนวดราม่า
ดราม่า
นะครับ
คือ
เออ
ความหมายจริงๆอ่ะของการปาทุเรียนใส่กันมันต้องไม่ชอบหน้ากันจริงๆนะอันนี้คือแบบ
อ่าใช่
โดดเอาทุเรียนปาหน้าอะไรเงี้ย
อืมใช่
แล้วก็หนังเรื่องนี้นะฮะเป็นหนังที่ต่อจากหลานม่า
ของค่าย GDH
ของ GDH ครับ
อ่าครับ
ซึ่งพลิกเลยนะหลานม่านี่คือจะเป็นแนวอบอุ่น
อ่า
feel good feel family
คุณ เสียน้ำตาอะไรเงี้ย
แต่อันนี้คือฟาดฟันเชือดเฉือนแล้วก็
ทองคำ
เล่าถึงความไม่เท่าเทียมกัน
อืมใช่ครับ
แกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสกอะ
เรียกได้ว่า เป็นหนังที่น่าดูมากซึ่งเราก็จะไปดูเหมือนกัน
น่าดูพอสมควร ใช่เดี๋ยวเราขอติดตามดูว่าพอไปดูแล้วจะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าเราสมัครบัตรไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแน่นอน
นะครับ อ่า
แล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับ เหมือนเอา นักร้องอ่ะ
นักร้อง
เอานักร้องมาเป็นนักแสดงอันนี้คือต้องติดตามชมเลยนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าอิงฟ้าก็เสียงเพราะ
อ่า อิงฟ้า ที่แบบไม่เคยได้แสดงภาพยนตร์เลยนี่จะเป็นเรื่องแรกของอิงฟ้าที่แสดงภาพยนตร์
ใช่ ใช่ครับและอีกคนนึง
นะครับ
เจฟ
อ่า เจฟ
เคยฟังของเพลงของเขาไหม
เคยฟังอยู่
เจฟเนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงดีมากเสียงเพราะมากซึ่งในบทเนี่ย
อ่า
โอ้โห มีการ เชือดเฉือนทางอารมณ์นะไม่เคยเห็นเจฟมุมนี้มาก่อนเลย
อ่า ใช่
นะครับก็ต้องติดตามชม22สิงหา
นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอเค22สิงหาครับผมไปชมกันได้วิมานหนามครับ
นะครับทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ